สวัสดีค่ะน้องต้นหอม
ค่ะ
อันนี้กี่สัปดาห์แล้วนะคะ
ตอนนี้ยี่สิบวันค่ะ
ยี่สิบวัน อันนี้มาผ่ารอบสองเนาะ
ใช่ค่ะแก้ตัดกรามแล้วก็คางวีไลน์ค่ะ
โอเค แต่ปากยังเป็นผังผืดอยู่นิดนึงเนาะน้องต้นหอมเนาะ
ค่ะ
คุณหมอก็ฉีดยาแล้วก็ให้นวดเนาะวันนี้
ใช่ค่ะ
โอเค รอบแรกทำอะไรไปบ้างนะคะน้องต้นหอม
รอบแรกแก้หน้าผากค่ะแก้หน้าผากเอ่อย่อลดสารเหลวค่ะ
เลาะสารเหลว กอหนกคิ้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็เสริมบนซีเมนต์นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวดูด้านข้างนิดนึง อันนี้คือแตกต่างเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ก็คือ เนี่ยเห็นปะตรงเนี้ยมันจะเป็น ปูดๆเนาะ อันนี้เคย่เอาออกมาแล้วรอบหนึ่ง
ใช ใช่เคยเอาออกมาแล้วรอบนึงค่ะ
ก็คือน้องเมื่อก่อนน้องต้นหอมไม่กล้าเปิดหน้าผากเลย
ใช่เมื่อก่อนเอาน้ำมามาใส่ค่ะซื้อน้ำมามาใส่ค่ะ
โอเค
ไม่มั่นใจเลย
ตอนนี้ไม่ไม่มีหน้ามาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้เปิดหน้าได้แล้วค่ะ
อ่ะ แผลเลื่อนไรผมก็ดีนะ แต่อันนี้ ทา
ไฮไลท์ไฮไลท์ค่ะ
ดำๆนิดนึงเนาะ อ่ะขอดูด้านข้างนิดนึงนะคะน้องต้นหอม เป็นไงภูมิใจกับหน้าผากใหม่ไหม
ใช่ค่ะละมุนค่ะ
ได้ข่าวว่าเพื่อนๆมาทำกันทั้งกลุ่มเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงผลลัพธ์ออกมาดีไหม
ใช่ค่ะของเราเอามาดีค่ะภูมิใจค่ะ
โอเค แล้วพี่กี้เป็นไงบ้างดูแลดีไหม
พี่จี้พี่กี้ดูแลดีค่ะดูแลตลอดเลยทักหาก็ตอบตลอดเลยค่ะ
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับไปนวดนิดนึงเนาะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรอยากจะบอกคุณหมอกีชาติบ้างคะน้องต้นหอม
ก็คุณหมอกีชาติทำเอ่อไว้ใจคุณหมอกีชาติค่ะว่าทำแล้วก็ เอ่อได้ได้เอ่อ
มั่นใจมากขึ้น
สวยค่ะมั่นใจค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณน้องต้นหอมนะคะ เดี๋ยวรอยุบนิดนึงเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
อ่าน่าพอใจ
นะอันนี้สั้นลงหรือยัง
สั้นสั้นลงตามที่พอใจแล้วค่ะแต่
พอใจแล้วนะเออ
ค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ยุบค่ะ
ยังบวมอยู่เฉยนะ
ใช่ยังบวมอยู่
ตัดให้เต็มที่แล้วนี่ยังบวมเยอะอยู่ยังบวมทั้งเลยนะแต่ว่าก็ก็ไอ้นี่คางก็เล็กลงหมดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เรียงหมดแล้วคือตัววีสวยแล้วแต่ก่อนคางเป็นเหลี่ยมใหญ่แล้วยาว อันนี้หมดแล้วล่ะทำทำให้สั้นเล็กแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็ตัดเต็มที่แล้วนะเพราะว่า
ค่ะ
เฮ้ยกระดูกกระดูกแล้วจำได้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าก็
โอ้อันนี้ของเขาขึ้นสูงมากเลยข้าง โอ้โหกว่าจะทำถึงได้นี่โอ้โหเข้าไปยากมากเลยที่แก้
ค่ะ
แล้วตรงที่หนาๆตรงนี้คือคือเล็กหมดแล้วเออ
แก้ตัดกรามเคย แก้ตัดกรามเคยตัด
ใช่แค่แต่กรามกับวีไลน์
ค่ะ
แต่ตอนทำอ่ะ ดึงอย่างนี้นะดึงกันแบบปลาโยกแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันเข้าไปลึกบ้างตรงตรงเนี้ยแล้วแล้วมันมีพวกพังผืดหนาเนี่ยที่เคยตัดไงก็ได้เลาะเลาะเลาะอยู่ทำนานไอ้นี่ทำนานมาก
ค่ะ
ก็ดูแล้วโอเคก็เป็นไหมละลายนะรอยุบ
ค่ะ
หลายเดือนนะ
ตอนนี้ยี่สิบวัน
ตอนเนี้ยหลายเดือนถึงจะโอเคค่อยๆแห้งลงแห้งลงก็ตัดเต็มที่แล้วตัดอีกไม่ได้ละ
ค่ะ
นะ โอเคหนูดูแผลนี่
อ่าวันนี้น้องต้นหอมนะคะ มา follow up แล้วก็ มาแก้กรามแล้วก็ V-line ด้วยนะคะ เคยทำมาแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ให้ดูหน้าผากที่เคยทำไปเมื่อห้าเดือนนะคะ โห เปลี่ยนมาก มีหน้าผากเลื่อนไรผมเลาะสารเหลวนะคะ เป็นไงบ้างน้องต้นหอม
อ่า happy มากค่ะประสบความสำเร็จค่ะ
โอเค
พอใจเลยค่ะ
วันนี้ก็เลยกลับมาทำกรามแล้วก็ V-line อีกเนาะ
ค่ะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งค่ะมาทำ
ต้องคุณหมอกีชาเท่านั้นเนาะ
ค่ะหมอกีชาเท่านั้นค่ะเพราะว่าทำแล้วคือประสบความสำเร็จค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เราไว้วางใจที่นี่ค่ะ
สวยปังมาก รอติดตามว่ากรามกับ V-line น่าจะเล็กลงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ
ค่ะ
หน้าผากสวยจริงอะไรจริง แผลก็สวยด้วยนะดูดิ แผลเลือดไรผมนะคะ โอ้ สวยว่ะ